ไม่เคย,เยครับกลัวพ่อแม่เขาจะดุแล้วก็อายด้วยผมเจียวเด็กครับสวัสดีครับ ผมชื่อแคมนะครับผมเห็นเพื่อนๆไม่กล้าที่จะปรึกษาเรื่องเพศกับพ่อแม่เพียงเพราะอายและกลัวว่าจะโดนดุจึงทําให้เกิดการปรึกษากับคนอื่นๆที่ไม่ใช่คนในครอบครัวซึ่งอาจจะส่งผลไปถึงการท้องก่อนวัยเรียนหรือโรคต่างๆในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพิสูจน์ว่าการที่เราปรึกษาเรื่องเพศกับพ่อแม่นั้นจะโดนดุไหมไปพิสูจน์กันเลยครับปะ จำว่าเจี๊ยบเป็นเล็กกับป้าถ้าแคมเล็กป้าแม่งก็ไม่เล็กกับแคมปราช่วยตัวเองมันจะมันไม่ใหญ่ขึ้นมาครับเลยป้ามัช่วยตัวเยอะแยะไม่เห็นมันใหญ่ขึ้นทาแล้วมันจิ้งเลือดฉีดแล้วมันก็ต้องมันช่วยไม่ได้จริงหรอแคมมันโกบกแล้วฉีดแล้วมันเน่าเลยนะแคมเน่าแล้วไม่มีทางแก้มันไม่มีเจี๊ยบขนมองแล้วเว้ยถ้าโตไปแล้วแบบมีแฟนผู้หญิงเราจะตกใจว่าเจี๊ยบเล็กแบบ เป็นอะไรกับเกี้ยวไปเนี่ยเกียเนเนยเ้ยวเป็นอะไรไปนเนี่ยไม่เป็นไรเล็กไม่เกี่ยวอยู่ที่ลีลาดีลาดีลา,าตอนนี้นยังไม่ต้องไปยืดใช้แล้วเก็บไว้ก่อนเขาบอกว่าไอ้น้ามันตื่นสิกินไม่หมือนไฮเตอร์ <c oughs> แล้วถ้าแค่มาเอาไฮเตอร์แม่ออกไปเอาน้ำมันใส่แขงน้ำเปล่าว่ามันจะเป็นยังไงแม่จะว่าทำไมแม่ก็ขึ้นขึ้นขึ้นปะ เขาว่ากันว่าใส่ถุงมันไม่มันจริงไหมมันไม่มันไม่เกี่ยวแขมแต่ใส่ถุงมันก็ช่วยป้องกันโรคใส่ถุงมันก็ทำให้เสร็จช้าลงแต่ว่ามันก็ดีอ่ะมันก็เป็นการป้องกันนะป้าไม่ห้างบอกเรื่องพวกนี้แต่ว่าถ้าทำรู้จักป้องกันแต่ตอนเนี้ยอายุของแขนมันยังไม่ใช่ไงมันต้องโตกว่านี้เดี๋ยวป้าพาไปซิ่วเองพาไปซิ่วเองถ้าทำให้ผู้หญิงพร้อมนอมันต้องให้พร้อมทุกอย่างัถ้าแขนเรียนจบแล้วใช่ไหมครับแขม มีงานทำแคมป์จะทำใครท้องบ้าไม่ว่าแต่ป้าก็เป็นของใครได้แต่ถ้าณเวลาเนี้ยที่แคมป์ยังเรียนอยู่เนี้ยแต่แคมป์ไม่ทำผู้หญิงขอท้องแต่ป้าก็เดาว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็คงอายุได้แี้วแคมป์อย่างเงี้ยมันเป็นการทำร้ายชีวิตคนสองคนเลยเพราะฉะนั้นแล้วเซ็ตมีเมื่อไหร่กได้ลูกมันไม่ยากหรอกแต่เราจะรับผลของมันหลังจากนั้นได้หรือเปล่าอย่าไปอย่าไปโฟก,กัสเรื่องนี้ลูกโฟกัสเรื่องกินอะไรในย็นเนี้ยเดี๋ยวป้าไอ้กองโอ้ ผมก็ว่าแล้วทำไมถามเป็นเรื่องเจี๋ยวคัดคัดเอาใหม่หายเขาเดี๋ยวโอ้โหให้เซ็ตก่อนดิเรื่องเพศตอนนี้มันเปิดกว้างมากถ้าจะทําอะไรหรือคิดจะทําอะไรก็ตามนะครับปรึกษาพ่อแม่ก่อนก็ได้พ่อแม่เขาพร้อมที่จะตอบไปแล้วเราต้องแก้ไขครับถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบเพราะถ้าพลาด ไขไม่ได้จะเปรตทั้งชีวิตเลยครับ <ST an> ปรึกษาจากเพื่อนออนไลน์ไม่เข้าใจเราเท <ST an> ่ากับพ่อแม่หรอครับ <ST an> ก็สอนให้เรากล้าคุยกับพ่อแม่ดีกว่าที่เราคุยกับเพื่อนหรือคุยกับแฟนด้วยซ้ำครับมันไม่น่าอายเลยครับเพศไม่ใช่เรื่องน่าอายเรากล้ามาถามพ่อพ่อก็กล้าตอบเรายังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยถ้าเราไม่ได้ลองไปลองคุยกับผมถือว่าได้คําตอบที่ดีๆคนั้งนี้เลยครับ รู้สึกว่าทําไมลูกไม่บอกป้าครับบอกได้ไงนะก็เขาแบบแอบถ่ายกันอ่ะป้าป้าอยู่เดี๋ยวป้าจัดให้เรื่องแอบถ่ายอ่ะ <chỉ S 1>